ต่อไปเป็นวรรคที่ยี่สิบสอง ชื่อ นิรยนิรยวรรควรรณนาว่าด้วยเรื่องนรก ลำดับที่หนึ่งผู้พูดไม่จริงตกนรก พระพุทธภาษิตอภูตวาดีนิรยังอุเปติ โยวาปิกัตวานกโรมิจาหะ อุโภปิเตเปจะสมาภาวันติ นิ นิหีนะกัมมามนุจาปรัฐะ แปลความว่า ผู้พูดไม่จริงย่อมตกนรก หรือว่าผู้ใดทำแล้วกล่าวว่าไม่ได้ทำ ผู้นั้นทั้งสองเป็นมนุษย์ที่มีกรรมเลวทราม ละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมเป็นผู้เสมอกันในโลกหน้า อธิบายความ คนพูดไม่จริงก็คือคนพูดเท็จวงเล็บมุสามุสาวาท คนพูดเท็จมีหลายพวกมีจุดประสงค์ต่างกัน บางคนพูดเท็จเพื่อตลกคะนองเพื่อได้หัวเราะเฮฮากัน คนฟังก็รู้เหมือนกันว่าเขาพูดเท็จ แต่เห็นว่าเพื่อความสนุกสนานรื่นเริง จึงมักไม่ค่อยถือสาหาความ คนพวกนี้เป็นพวกคะนองปากอยากจะพูดอยู่เรื่อยพูดอะไรก็ได้ขอให้ได้พูด เมื่อพูดมากเข้าไม่มีความจริงจะพูดก็เอาเรื่องโกหกมาพูด ข้อนี้ก็ตรงกับที่คนไทยเราพูดเสมอว่า นอนมากฝันมากพูดมากโกหกมาก นั่นเอง บางคนพูดเท็จเพื่อสินจ้างรางวัลได้แก่พวกรับจ้างเขาเป็นพยานเท็จที่เป็น มิจฉาชีพบาปมากด้วยเพราะทำความเดือดร้อนให้แก่คนบริสุทธิ์มาก พวกนี้เข้าลักษณะที่ว่าปั้นน้ำให้เป็นตัว บางคนพูดเท็จเพื่อให้เขารัก พวกนี้ได้แก่พวกประจบสอพลอยกยอปอปั้น เขาไม่สวยก็ว่าเขาสวยเขาไม่ดีตามความรู้สึกของตนก็ชมว่าดี รู้ว่าอะไรเขาชอบก็ชมเชยสิ่งนั้น จนบางทีเขายิ้มในหน้าด้วยรู้เท่าทันแต่คนพวกนี้หน้าหนาพอถ้าไม่ฉีกแรงๆจริงๆก็ไม่เจ็บ เอาเรื่องคนนั้นมาพูดเอาเรื่องคนนี้มาว่ารู้ว่าเขาไม่ชอบใครก็ใส่ไฟให้แรงเข้า รู้ว่าเขาชอบใครก็ระบายสี เสียเฉิดฉายสดใสไปเลยทางนี้ก็เพื่อจุดมุ่งหมายอย่างเดียวคือให้เขารักตน เรื่องไม่เกิดขึ้นจริงก็ปั้นขึ้นมาเช่นคนนั้นคนนี้เขาว่าคุณ หรือท่าน อย่างนั้นอย่างนี้ผมหรือดิฉันเดือดดาลจริงๆเถียงกันเสียแทบแย่จนเกือบจะวางมวยกันแล้ว หรือผมอธิบายกันเสียแทบแย่กว่าเขาจะเข้าใจคุณได้ที่แท้เรื่องไม่จริงทั้งนั้น ถ้าเรื่องจริงผู้พูดพูดด้วยใจจริง ไม่ถือเป็นเรื่องเสียหายแต่ต้องระวังเรื่องกาลเทศะด้วย บางคนพูดเท็จเพื่อหักรานประโยชน์ผู้อื่นหรืออิจฉาริษยาเขา หาความใส่เขาเพื่อให้เขาเสียหาย การพูดเท็จอย่างนี้มีโทษมากแม้ใช้ผู้อื่นไปทำก็เหมือนทำเอง ตัวไม่พ้นบาปดังเรื่องนางสุนทรีซึ่งจะแสดงต่อไปนี้ บางคนพูดเท็จเพื่อเอาตัวรอดเช่นเด็กพูดเท็จกับพ่อแม่เพราะกลัวถูกทำโทษหรืออยากไปเที่ยวแต่ถ้าบอกความจริงว่าไปเที่ยว พ่อแม่ผู้ผู้ปกครองจะไม่ให้ไปจึงเลี่ยงบอกว่าไปค้นคว้าวิชาที่บ้านเพื่อนบ้าง ไปทำที่ นั่นทำนี่บ้างแต่ความจริงนัดเพื่อนไว้ไปดูหนัง ทำผิดแล้วหากพูดความจริงกลัวถูกลงโทษจึงพูดเท็จ เช่นทำของในบ้านแตกพ่อแม่ถามว่าใครทำแตกไม่มีใครรับ มีแต่คำว่าหนูเปล่าทั้งนั้นบางทีก็พ้นตัวไปบางทีก็ถูกตีทั้งชุดเลย การพูดเท็จเพื่อเอาตัวรอดนี้มีมากเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของมนุษย์เพื่อให้รอดอันตราย เป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งคือสัญชาตญาณในการหนีภัย สัตว์โลกที่วิ่งหนีอันตรายและวิ่งเข้าหาอาหารเท่านั้นจึงจะดำรงชีวิตพืชพันธุ์ให้ยังยืนอยู่ได้ในโลก นอกจากนั้นต้องสูญพันธุ์ไปหมด คนพูดเท็จมีอีกหลายประเภทพูดมาเท่านี้เห็นว่าพอสมควรแล้ว คนพูดเท็จที่หักรานประโยชน์ผู้อื่นใส่ความผู้อื่นนี่แหละต้องตกนรกอย่างแน่นอน ดังเรื่องต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์ เรื่องปริพาชิกาชื่อสุนทรี เวลานั้นพระศาสดาประทับอยู่ที่เชตวนารามเมืองสาวัตถี มีลาภสักการะความเคารพนับถือเกิดขึ้นมากแก่พระศาสดาและพระสงฆ์สาวก ส่วนพวกเดรัจฉีนิครนทั้งหลายเสื่อมลาภสักการะ จึงริษยาพระศาสดา คิดหาทางกำจัดโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง วันหนึ่งประชุมตกลงกันว่าควรใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องมือทำลายเกียรติคุณของพระผู้มีพระภาค พวกนั้นมีสาวิกาอยู่คนหนึ่ง รูปสวยเธอชื่อสุนทรี วงเล็บแปลว่างาม พวกเขาขอร้องให้นางสุนทรีไปใส่ร้ายพระพุทธเจ้าเพื่อให้คนเสื่อมความนิยมนับถือ เธอไม่รู้ว่าแผนของพวกเดรัจฉี ต้องการเอาชีวิตของเธอเป็นเครื่องมือแสวงหาลาภผลให้แก่พวกตน นางสุนทรีรับทำงานนั้น เธอเดินเข้าเดินออกในวัดเชตวันอยู่เป็นประจำ ตอนเช้าเดินออกจากวัดตอนเย็นเดินเข้าไปในวัด เมื่อคนทั้งหลายถามนางก็ตอบว่าไปนอนกับพระพุทธเจ้า วงเล็บเปิดแต่ความจริงนางนอนในวัดของพวกเดรัจฉีนิครนวงเล็บปิด ทำอยู่อย่างนี้ชั่วระยะหนึ่ง พวกเดรัจฉีรู้ว่าบัดนี้เสียงเล่าลือกระฉ่อนไปทั่วเมืองสาวัตถีแล้วว่า นางสุนทรีปริพาชิกาไปนอนกับพระสมณโคดมทุกคืน พวกเขาได้จ้างนักเลงให้ฆ่านางสุนทรีเสีย แล้วเที่ยวประกาศว่านางสุนทรีหายไป สองสามวันล่วงไปจึงพากันไปกราบทูลพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า นางสุนทรีหายไปสงสัยนางจะถูกฆ่า พระราชาตรัสถามว่าสงสัยใครบ้าง พวกเขาทูลว่า นางสุนทรีอยู่ในวัดเชตวันหลายวันแล้ว พวกเขาไม่ทราบว่าชีวิตของนางยังอยู่หรือไม่ พระราชาทรงอนุญาตให้ไปค้นวัดเชตวัน พวกเขาพาพวกอุปถากไปยังวัดเชตวนาราม ค้นหานางสุนทรี พบที่กองหยากเยื่อที่ทิ้งดอกไม้ใกล้พระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า พวกเดรัจฉียกศพนางสุนทรีขึ้นเตียงนำไปสู่พระนคร ทูลพระราชาให้ทรงทราบว่า สาวกของพระสมณโคดมฆ่านางสุนทรีแล้วหมกไว้ที่กองหยากเยื่อ ด้วยคิดว่าจะปกปิดกรรมลามกที่ศาสดาของตนทำแล้ว พระราชาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นพวกท่านจงไปป่าวประกาศให้ประชาชนทราบเถิด พวกเดรัจฉีพากันไปทั่วนครกล่าวโทษว่า ท่านทั้งหลายจงดูเถิด ดูกรรมของพวกสมณะศากยบุตรฆ่านางสุนทรีและหมกไว้ณกองหยากเยื่อในวัดเชตวัน เพื่อปกปิดกรรมอลามกของพระสมณโคดม แล้วไปยังทวารแห่งพระราชนิเวศอีก พระราชารับสั่งให้พาศพของนางสุนทรีไปยังป่าช้าผีดิบแล้วรักษาไว้ คือยังไม่ให้เผา ชาวนครสาวัตถียกเว้นพระอริยสาวกเชื่อเรื่องนี้ แล้วเที่ยวด่าว่าภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุกราบทูลเรื่องแด่พระตถาคต พระพุทธองค์พระพุทธองค์ให้ภิกษุทั้งหลายกล่าวต่อไปว่า คนพูดไม่จริงย่อมตกนรก ผู้ใดทำแล้วกล่าวว่าไม่ได้ทำ คนทั้งสองพวกนั้นเป็นผู้มีกรรมอันเลวทราม ละโลกนี้ไปแล้วเป็นผู้เสมอกันในโลกหน้า ในวงเล็บคือตกนรกด้วยกัน พระเจ้าปเสนทิโกศลยังไม่ปลงยังไม่ทรงปลงพระทัยเชื่อเรื่องที่พวกเดรัจฉีเที่ยวป่าวร้องว่า ศิษย์ของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ฆ่านางสุนทรี จึงทรงส่งราชบุรุษออกสืบ ได้ความจริงว่านางสุนทรีนั้น ถูกพวกนักเลงกลุ่มหนึ่งฆ่าตายโดยรับจ้างพวกเดรัจฉี มาซื้อสุราดื่มกันเมามายและคุยกันถึงเรื่องนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศลรับสั่งให้พวกเดรัจฉีเข้าเฝ้าแล้วทรงบังคับว่า พวกเธอจงเที่ยวไปทั่วพระนครและประกาศว่า นางสุนทรีนั้นพวกข้าพเจ้าฆ่าเอง แต่พวกข้าพเจ้ายกโทษให้แก่พระสมณโคดม ความจริงโทษของสาวกพระสมณโคดมไม่มีเป็นโทษของพวกข้าพเจ้าฝ่ายเดียว ส่วนพวกนักเลงได้รับพระราชอาญาสมควรแก่กรรมของตน